แต่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งโลกรู้ว่าเป็นแรงบันดาลใจมากมายเหลือเกิน คือน้องอุ้ม
โอ้โห
อุ้มลักขณา
อุ้มลักขณาค่ะ
ผมชอบดูในเพจเขาก็จะออกกำลังกายแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าเฮ้ยนี่
ค่ะค่ะ
ผู้หญิงคนเนี้ยผมชื่นชอบมากเลยว่าเขาแข็งแรงเขา
ค่ะ
เราได้เจอกันในรายการวิลลี่เป็นพิธีกรเจอผมก็คือคนอ่ะถ้าชอบใครอ่ะ
ค่ะ
จะแข็งแข็งหน่อย
เราจะอึ้ง
ทำตัวไม่มือไม่รู้
<laughs> ไว้ตรงไหน
ไว้ตรงไหนอ่ะคือวิลลี่มันก็เดินมาบอกก็ยืนอยู่ด้วยกันแล้วตะโกนดังมากทีมงานรู้หมด
ค่ะ
อุ้มไอ้หอยมันชอบอ่ะ ให้ไลน์ไปหน่อยสิผมก็เฮ้
โห
เขาก็เดินมาถามจริงเหรอพี่ เอางี้ตอนนั้นผมน่าจะน้ำหนัก85ดำๆหน่อยเอางี้พี่ถ้าสมมุติว่าพี่มีซิกแพคเดี๋ยวหนูจะไปกินข้าวพี่
อืม
โอ้
เป็นการอัดฉีดที่น่าสนใจ
เฮ้ย ขอไลน์ได้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็แลกไลน์เขาก็ตอนนั้นเขาบอกแล้วนะเขาบอกเฮ้ยหนูก็โสดไม่มีอะไรพี่แฟนหนูไม่มีแฟนก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แรงบันดาลใจคือเอาวะ อยากกินข้าวเขาสักมื้อหนึ่ง
อืม
เข้าฟิตเนส
ค่ะ
ไม่เคยชีวิตผมอะ
อืม
ไม่เคยที่จะก้าวเข้าไปไม่มีทางเลยคราวนี้ผมเริ่มทำแล้วคราวนี้ไปรู้ถึงคุณวูดดี้
ค่ะ
เขาก็เลยบอกเอางี้พี่เดี๋ยวผมส่งคนนี้มาให้แล้วก็ทำเป็นแบบว่าคนเปลี่ยนชีวิตผมใช้เวลา2
เป็นแพ็กเกจโปรแกรม
เดือน
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ได้แล้วมันทำได้เว้ย
อืม
เวลาผมซิทอัพอ่ะผมเอารูปเขาวางนี้แล้ว
ค่ะ โอ้โห
ไปกินข้าวกับพี่นะ
จริงเหรอ
ไปกิน ผมมาวางเพราะว่าซิทอัพ
มันก็ฟังดูเป็นแรงบันดาลใจแต่มันก็มีความโรคจิตอยู่เหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่ อย่าใช้โรคจิตเลยใช้วิถานดีกว่า
มันดูน่ากลัวเหมือนกันอะ
หน้า2 เดือน
ได้ไหม
ผมลดไป17 โล
นี่
ด้วยความผมว่าถ้าทำอะไรแล้วมันมีแรงบันดาลใจหน่อยอะแล้วมันมีจุดมุ่งหมายหน่อยผมว่าทำได้สุดท้าย
ค่ะ
ใครใช้วิธีนี้ไปใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรเอาใครที่ชอบแล้วซิทอัพ
ลอกเลียนแบบได้เลย
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันขึ้นมาจริงเว้ย
อืม
ผมจำได้ไปออกรายการวูดดี้แหละ
ค่ะ
ฉีกเสื้อพัง แล้วแบบ
อืมซิกแพคมา
เฮ้ยตัวมันเลยเขาแบบไอ้ชี้มาเว้ยเอาแล้วนะมาแล้วออกเช้าวันนั้นบ่ายแถลงข่าวมีแฟนแล้ว
ค่ะ ค่ะ มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
ซึ่งเขาว่าไม่ได้มีเจตนา
ไม่ได้มี
ไม่
แต่
ผมถามว่าผมเชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาเผอิญผมว่าน่าจะเวลามันคลิกอ่ะ
ได้เจอกัน
ค่ะ
มันคือปึ๊บแล้วก็มีแฟนแล้วค่ะ อ้าวแล้วซิกแพคกูล่ะ
ก็อยู่กับซิกแพคของเธอไป
เขาก็ไลน์มาหาผมนะบอกพี่หนูไม่ได้ตั้งใจแล้วเผอิญเราก็ไม่ได้บอกเขานะว่าเฮ้ยมาแล้วนะแต่เขาบอกพอดีเอาคราวนั้นเราก็เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ผมได้อะไรอย่างหนึ่งที่พอผมส่องกระจกทุกครั้ง
ค่ะ อืม
เฮ้ย เราทำเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่เราชอบอะนะเราก็ทำเฮ้ยแต่มันได้กับสุขภาพเราอะเราไม่เคยดูหุ่นดีขนาดนี้มาก่อนผิวหน้าพอมันออกกำลังกายน้ำกินน้ำเยอะเลย
ค่ะค่ะ ตัวเอง ค่ะ
ผิวหน้ามันเริ่มมาหน้าเริ่มเปลี่ยนวิลลี่ยังบอกโอ้โหสุดยอดมึงหาอย่างนี้อีกทั้ง4
หน้าใส ค่ะ
คนมึงเป็นนายแบบแน่ผมทำต่อเนื่องมาปีนึงหรือ2 ปีแล้วก็เขาถามผม บอกว่า อุ้มยังเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ไหม
นายเขาบอกว่า อุ้มยังเป็นความสุขของพี่อยู่หรือเปล่า
เป็นประมา
เนี่ยอ่านจำประโยคได้เลยนะ
ณนี้ผมก็บอกว่าตลอดชีวิต
อืม
ผมพูดคำนี้ไปว่า
ค่ะ
คุณจะเป็นแรงบันดาลใจและความสุขของผมไปตลอดชีวิต
ค่ะ